สวัสดีครับ ผมนายพงศกรดวงตา วันนี้จะมาต่อวงจร
เนี่ย
กระบอกสูบสองทางทำงานด้วยวาล์ว5/2 กลับด้วย
เอาไหมไอ้เป็นผู้ไทย
ลูกกลิ้งครับ
ยิงยิงยิง
เอาเลย
นี่มาครับ
ครับ นี่นะครับผลงานครับมาต่อวงการที่สามครับ ต่อสองทางต้นกับสองทางครับ
บอกก็สั่น พี่บอลเอ็มมีกับสั้น
นี่นะครับ
สปอยหนังแจ้งเตือนไหม
นี่ ดูใหม่ครับดูใหม่ครับ นะ
เรื่องมาได้กู
เตะละไข่ บาสลอ ถ้าไม่ได้กูอ่านหันยังอ่ะเอาแต่นะ
อ้าวคิวพิษเหรอนี่คุณต้องทายไหม
ผมคือทางเดียวกันสองทาง
เออ สองครั้ง
ลองกันเลยนะครับ
วันนี้นะ
สองครั้งแบบ ตรงสองครั้งกับทางตรง
โอ้ย
ครับ